ค่ะไลฟ์แฟร์ค่ะ
ค่ะก็บอกเลยว่า Uniqlo ในคอลเลกชันนี้ก็คือเป็นแบบ The Joy 4แบบแล้วก็ คือมันเป็นsummer and spring เนาะมันเป็นหน้าร้อนแล้ว ปกติอย่างที่บอก Uniqlo เวลาเราคิดถึงก็แบบคิดถึง Heattech คิดถึงอะไรที่หนาวหนาวๆแต่พอ summer and spring บอกเลยว่าเสื้อผ้าเขาเบาสบายมากๆนั่นแหละค่ะ นี่ก็คือเป็นคอลเลกชันใหม่ที่ออกมา อย่างที่ก้อยใส่อยู่ก็คือแบบว่า Sun and Seaside จะเป็นแบบแนวทะเลทะเลต้อนรับหน้าร้อนจ้ะ
เมื่อกี้พี่เซ็นชื่อชั้นในผู้หญิงมาก
อะไรนะ
เมื่อกี้พี่เซ็นชื่อชั้นในผู้หญิงมากคือยังไงมันสบายยังไง
ชุด ทุกคนมันสบายมาก คือมันเป็น wireless bra ปกติบรา มีโครงใช่ไหม แล้วพอมีโครงบางทีมันกด นอนทับบางทีก็เป็นรอย แต่ว่า wireless bra บอกเลยว่าเรื่องรอยไม่มีแน่นอน แล้วก็เบาสบายมาก feeling เหมือนไม่อยากใส่ชุดชั้นในแต่ว่ามันใส่อยู่อย่างเงี้ยเออใส่เหมือนไม่ใส่ถูก
ใส่เหมือนไม่ใส่
มันไม่อับมันไม่ชื้นใช่ไหมก้อย
ต้อง ถูกต้องค่ะ เบาสบายค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกคือ บางทีแบบเหงื่อออกเหงื่อออกมันเหนียวเงี้ย อันนี้คือมันไม่มี
มันไม่เกี่ยงแบบได้นะเสื้อคลุมตัวนอกของเราข้างในอ่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขออีกรอบได้ไหมจ๊ะ
มัน
มัน mix and match ระหว่างบาร์กับ blazer ได้ใช่
มัน mix and match กันได้เสื้อผ้า
อ๋อถูกต้องมันมี
ไหม
stand แบบได้เยอะมากคืออย่างที่บอกคือเรามีตัว wireless bra ใช่ไหมแล้วก็มี bra top
อ่า อ่า
ซึ่ง bra top นี่คือมีทั้งเป็น crop มีทั้งแบบเป็นตัว แล้วที่จะให้เห็นภาพเพราะว่าบางทีแบบว่าเราต้องใส่บราแล้วเราใส่เสื้อทับอย่างเงี้ยมาหลายชั้นนี่คือเขาทำมาแล้ว แล้วที่สำคัญมันใส่ข้างล่างได้พี่ ปกติเราใส่ข้างบนใช่ปะ
เออ
อันนี้คือ
เราดึงจากข้างล่างได้เลย
มาใช่ด้วยความที่เขายืดได้เราสามารถใส่จากข้างล่างได้เลย
มันยืดหยุ่นเนาะ
ถูกต้อง
เออ
เห็นภาพเลยเนาะ
เอออ่ะฝากหน่อยใครสนใจยั่
ใช
ฝากเลยค่ะ
งไง
ของก้อย
เอาจริง Uniqlo คือแบบว่าเป็นแบรนด์ที่ทุกคนน่าจะเชื่อมั่นอยู่แล้ว แล้วก็บอกเลยว่าแบรนด์เขาคือเนื้อผ้าทุกอย่างดีจริงๆนะคะ ถ้าเซ็นทรัลเวิลด์คือเชิญชั้น 3 เลยแล้วก็สามารถไปได้ทุกสาขา แต่ตอนนี้มีนิทรรศการอยู่นะคะ ก็อยากให้ทุกคนมานิทรรศการกัน เพราะว่า นี่เป็นครั้งแรกเนาะที่จัดนิทรรศการ แล้วก็จัดแค่ 25ถึง27 นี้เอง ก็อยากให้มาเล่นกันเยอะๆนะจ๊ะถ่ายรูปกัน
อ่าโอเคจ้ะ
ค่ะ
อ่ะ
ครับผม
วันเกิดเนาะเมื่อกี้
ว้ายทำการบ้าน
อ๋อใกล้แล้วใกล้แล้วเตรียมเซอร์ไพรส์ยังไงยังไง
เธอเอาเซอร์ไพรส์แล้วแหละถ้าจะถามเธอวันนี้
ก้อยไม่ลืมใช่ป่ะ
ลืมอุ้ยลืมเป็นเรื่องใหญ่เลย
คือจะไม่ได้ คือไม่ได้ปล่อยโพสใช่ไหม
ไม่โป๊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 
อ๋อ
อ่า
ก็เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวรอดู
เออ ชุดใหญ่หรือชุดกลางหรือว่าชุดเออ
ชุดเล็ก
คิดว่าเป็นชุดที่เขาได้ใช้ในชีวิต
อ่
เอ
จริงอะไรอย่าง
า
อ
เงี้ย
จริงๆก่อนหน้านี้เขาบ่นไปเปรยป่ะว่าแบบอยากได้นู่นอยากได้นี่แล้ววันเกิดอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นคนที่อยากได้อะไรตลอดเวลาอยู่แล้ว <laughs> คือเขาเป็นคนแบบว่าเขาชอบช้อปปิ้งอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบชอบนู่นชอบนี่อะไรเงี้ย ซึ่งปกติเราก็จะชอบฟังว่าเขาชอบอะไร แต่อันเนี้ยเรารู้สึกว่าเราคิดเองจากว่า เราว่าอันเนี้ยให้เขาเราเชื่อว่า ได้ใช้ระยะยาว แล้วก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เขาน่าจะชอบอ่ะเดี๋ยวรอดู
อ่านนึกไม่ออกแล้วก็ระยะยาวเนี่ยนึกไม่ออกแล้ว
ตั้งใจจะซื้ออยู่แล้วไหมคะ
ตั้งใจจะให้อยู่แล้ว เขาเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบว่า จะต้องอยู่ในชีวิตไปอีกนาน
อ่า
อ่า
คือค่ะเออ
แบบนี้
อะไรนะ
คืออะไรนะ
อะไร
ถามแล้วลืม
อะไรอะไรน้อง
อะไรนะ
เรื่อง
คืออะไรนะคะ
พีค
เออ
แสดงว่าเรื่องราคาคือแบบเต็มที่ใช่ไหม
ราคาเออ
เต็มที่นะ
ก้อย
ราคาเหรอคะ เราก็เต็มที่แบบเอาเราไหวเออเราก็จะไม่ได้แบบว่า
เออ
สมมติว่าอยู่ดีๆเราจะบอกว่าเหมือนไฟเป็นอะไรหรือเปล่า
อ่า
คือสมมติว่าแบบสิ่งที่ชอบพูดเลยอยากได้แบบ รถอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ไหวอยู่แล้ว เขาก็จะจัดการตัวเองเราก็เอาเท่าที่ไหวค่ะใช่ใช่
แต่เขาเห็นแล้วเขาว้าวไหมคะทีนี้
เรายัง
ความตั้งใจ
หมายถึงว่า
เขาก็ต้องแกล้งๆว้าวบ้างแหละหนูว่า
อา
หนูไม่รู้ว่าว้าวไหมแต่ว่า
กลัวเขาจะรู้ก่อนไหมเมื่อกี้ไอ้ว่าเขากำลังจะให้อะไร
พี่หนูเซ็งมากเลยรู้ปะ
เออเออ
คือ หนูอะเตรียมเซอร์ไพรส์เขาที่หนึ่งแล้วก็มี
<laughs>
อืม
พี่คนหนึ่งไม่รู้
เออ
ปล่อยโป๊ะ
เพราะ ก็น่าก็เขาก็เลยน่าจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์บางอย่างแต่คงยังไม่รู้ว่าอะไร
จบ
เอาเปลี่ยนแผนทันไหมล่ะ
แม่ไม่ทันละ
<laughs>
<laughs> เหนื่อยละ
ไม่ทันแล้วไม่ทัน
เออ
ไม่ทันแต่ว่าก็ตั้งแค่เราตั้งใจทำก็คิดว่าเขาน่าจะ happy แล้วล่ะค่ะใช่
แสดงว่ามันน่าจะมีซีนแบบยกเค้กเซอร์ไพรส์อะไรโดยที่เขาแบบ
เราพูดไปเดี๋ยวเขาก็รู้สิ ก็
<laughs>
คือคิดว่าแบบ เราไม่แค่เราคนเดียวก็ว่าในวันเกิดเขาก็อยากให้เขาได้แบบ อยู่กับคนที่เขารักได้เขาเจอคนหลายๆคนที่เขาอยากอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกวันนึงที่เขาน่าจะ happy แล้วก็มีความสุขเพราะว่า เขาก็ทำงานหนักแล้วก็เป็นปีที่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับ
อย่างความรักมันจะต้องปรับตัวอะไรยังไงไหมคะหรือมันเข้ากันได้แล้ว
เรา
คิดว่าปรับตัวกันมาเยอะมาก
อืม
เราไม่ต้องปรับแล้วเนาะ
มากประมาณนึงหนูว่ามันต้องปรับไปเรื่อยๆอยู่แล้วล่ะค่ะแต่คิดว่า เขาปรับมาเยอะมากจริงๆในหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยทั้งแบบ ช่วงแรกบอลร้อนทั้งคู่เป็นคนที่ใส่ร้อนทั้งคู่นี่ก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันเย็นลงเยอะแล้วก็ทุกอย่างก็คุยกันง่ายขึ้นค่ะแล้วก็พอยิ่งรู้จักกันก็ยิ่งกล้าพูดสิ่งที่คิดช่วงแรกๆเรารู้สึกว่าพูดไปแล้วเขาจะไม่ชอบเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรายิ่งอยู่ด้วยกันเรารู้สึกว่ามันก็คือสบายใจมากขึ้นเรื่อยๆครับ
เหมือนช่วงนี้ก้อยมีความสุขมากขึ้นกับความรักมีความสุขมากขึ้นกับเรื่องความรัก
happy นะคะ
อืม
คือก้อยว่าทุกคนก็ว่าเรามีโฟกัสไม่ได้แบบเขาคือทั้งหมดของชีวิตฉันเรามีงานที่ต้องทำเรามีครอบครัวของเราเราแค่อยู่ด้วยกันแล้วเราสบายใจแล้วมีความสุขแค่นั้นเองใช่
เพราะหลังๆมาเขาจะเป็นแบบฝ่ายยอมเราเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อย่าใช้คำนั้นเล
เออ
ยเดี๋ยววันนึงไม่ยอมแล้วน่ากลัว <laughs> ก็ว่าเราต่างเกรงใจกันค่ะพี่พอเราให้เกียรติเขาเขาก็ว่ามันก็เหมือนกันเขาก็เลยเลือกที่จะให้เกียรติเรากลับจากการที่เราให้เกียรติเขาก่อนก็ว่ามันแค่นั้นเองใช่ใช่ใช่
เขา soft ลงมาเยอะไหมคะสำหรับ
ความรู้สึกของก้อย
ฝั่งให้เราอ่ะ
คิดว่าเยอะนะ
อืม
ตอนแรกแบบตอนเจอเพดานแรกก็จะแบบงงๆไปเหมือนกันแต่สักพักหนึ่งก็จริงๆแล้วคนเรามันปรับเปลี่ยนกันได้ก็เลยรู้สึกว่าเยอะนะคะใช่ค่ะ
เออ
อย่าง
เหมือนเหมือน
มี
อ่ะเหมือนพี่กี้เคยให้สัมภาษณ์ประมาณว่าถ้าแบบว่าเขาเป็นอะไรไปเขาจะยกบ้านให้เรา
เออ
ถาม
ยกบ้านอ๋อ
ก่อนหน้านั้น
เออเพราะว่าเขาบอกว่าจริงๆมันบ้านมันไม่ได้เป็นมรดกแต่มันคือหนี้ให้เราผ่อนต่อ
ยกบ้าน ใช่ค่ะมันเป็นอย่างนั้นแหละค่ะพี่ <laughs> คือคนน่ะฟังเผินๆแบบยกบ้านให้ผู้หญิงหรออะไรอย่างเงี้ยไม่เขาเล่นมุกเพราะว่าถ้ายกบ้านเนี่ยให้แบบคุณแม่หรือน้องก็ยังผ่อนไม่หมด
เออ
ก็จะเป็นภาระเขาก็เลยยกให้เราใช
เออเพราะเขาบอ่กว่าส่วนใหญ่เราออกแบบก็คือเราเขาบอกว่าเป็นความคิดเรา
ดีใจหรือเสียใจ เพราะว่าจริงๆเราเป็นคนแบบ request ทุกอย่างในบ้าน
<chuckles>
ไม่จริงไม่จริงเราจะดูเป็นเจ้ากี้เจ้าการ
<chuckles>
เราแค่เสนอ
อ๋อ
เราจะเสนอ choice 1 2 3แล้วเขาเป็นคนเลือกอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
เออ
จริงๆพอเขาบอกเขาได้ยินเขาบอกว่าเราเขาจะยกให้เรานี่ความรู้สึกคือดีใจหรือเสียใจหรือ
ถ้าฟังแว็บแรกจะรู้สึกเฮ้ยแต่ฟังแว็บสองอ้าวอย่างเงี้ย เขาเล่นมุกหนูว่าเขาเล่นมุกใช่แล้วค่ะ จ้ะ
โอเค
โอเคนะโอเคค่ะ
เรียบร้อยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะพี่สวัสดีค่ะ